อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมนูปลาช่อนผัดพริกแกงโบราณ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะครับ มีใบมะกรูดซอย มีใบกะเพรา ปลาช่อน พริกแกงเผ็ด ขั้นตอนแรกทอดปลาเตรียมไว้ก่อนนะครับ ใส่น้ำมันพืช ใส่ให้เยอะหน่อยนะครับ พอให้ท่วมปลา ใส่เนื้อปลาช่อนลงไป ทอดจนปลากรอบ แล้วตักขึ้นพักไว้เลยนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ด ผัดให้พริกแกงหอมเลยนะครับ เติมน้ำเล็กน้อย ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ผัดให้เข้ากันเลยครับ ใส่เนื้อปลาช่อนที่เราทอดเตรียมไว้ เติมน้ำอีกเล็กน้อย จากนั้นใส่ใบมะกรูดซอย พร้อมใส่ใบกะเพรา คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะครับ ลองทำตามกันดูได้นะครับ